สวัสดีครับ คนรักไม้ทุกท่านครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูตู้กับข้าวครับ ของช่างเมฆครับ นี่ครับ เป็นตู้กับข้าวทรงโบราณครับเพื่อนๆ สวยงามครับ ขนาดจะอยู่ที่ความลึกนะครับเพื่อนๆ55ครับ ตัวบนจะลึกประมาณ45ครับ ความกว้างอยู่ที่80ครับ ความสูงอยู่ที่1.50 เมตรครับเพื่อนๆ ด้านบนจะเป็นลักษณะ2บานเปิดครับ มีชั้นด้านใน2ชั้นครับ3ชั้นบนครับ ด้านล่างเป็นลักษณะเป็นไม้ซี่ระแนงครับ วางจานได้ครับ เป็น2บานเปิดเช่นกันครับ ขาสูงขึ้นมาประมาณ10กว่าเซนครับ ประมาณ15เซนครับเพื่อนๆ นี่ครับทำจากไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ไม้สักทองนะครับเพื่อนๆ สวยงามครับ ทรงออกเป็นลักษณะโบราณครับ แกะแบบมาจากลูกค้าสั่งทำครับนำตู้กับข้าวที่ทำสมัยก่อนนะครับนำมาแกะแบบดัดแปลงนิดหน่อยครับเพื่อนๆ นี่ครับด้านบนก็วางแก้ววางของได้ครับ ด้านในก็แบ่งเป็นชั้นครับ บานหน้าเดี๋ยวใส่มุ้งลวดนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ใส่มุ้งลวดครับกับข้าววางไว้จะได้ไม่บูดครับ ถ้าเราปิดบานทึบมันก็จะร้อนครับอบอ้าวทำให้กับข้าวบูดได้ไวครับนี่ครับด้านในครับ ด้านล่างก็วางจานเสียบจานได้ครับ หรือจะวางในตะกร้าตะแกรงได้หมดครับ เป็นลักษณะชั้นระแนงครับนี่ครับสวยงามครับ2บานเปิดครับ ประกบอย่างดีครับ เดี๋ยวใส่ตัวดูดนะครับเพื่อนๆ หรือจะใส่แบบโบราณก็ได้ครับ ไม้หมุนก็ได้ครับ แล้วแต่สั่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวใส่ปุ่มมือจับแล้วก็ใส่มุ้งลวดครับ สวยงามครับเพื่อนๆ เหมาะสำหรับ เป็นตู้กับข้าวเนาะใส่ตู้กับข้าวสวยครับมีหลายแบบนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะทยอยออกแบบมาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ถ้ามีลูกค้าสั่งทำเดี๋ยวจะมีแบบให้เพื่อนๆได้ดูตลอดครับ ติดตามนะครับเพื่อนๆ นี่ครับสนใจก็สั่งได้ครับที่ร้านเพชรไฟเฟอร์นิเจอร์ครับเพชรไฟร้านไฟเฟอร์นิเจอร์นะครับสั่งช่างเมฆครับ มาจำหน่ายครับ นี่ครับสวยงามครับ ถ่ายรอบเลยครับ ให้เพื่อนๆได้ดูเลยครับ ด้านหลังก็เป็นไม้สักอัดรวมเป็นแผ่นใหญ่ครับ ด้านล่างนะครับ ด้านข้างก็เป็นลักษณะลูกกรงครับ ไม้ระแนงลูกกรงครับ สวยงามครับ ขอบคุณที่ชมครับ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ครับ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ